สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องเสือไรเดอร์อีกครั้งนะครับ ตอนแรกว่า จะรอให้ลูกพี่เขาหยุดเห่าแล้วก่อนสงสัยเขาจะไม่หยุดแล้ววันนี้ไม่รู้มันเห่าตัวอะไรเหมือนกันนะ อ่ะเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะครับ ก็ยังอยู่กับเรื่องของการสั่งอะไรมา maintenance รถเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็ได้ยางมาแล้วนะครับ ตอนนี้ยางกู๊ดไลท์นะครับกู๊ดไลท์ตัวที่ผมใช้เนี่ย ก็คือลายไฟหรือลายอีเกิลนั่นเองนะครับหายากนะครับผมเปลี่ยนจากลายเต่านะครับจากลายเต่ามาเป็นลาย อีเกิลหรือลายไฟแทนนะครับ เหตุผลก็เพราะว่า ตอนนี้เราวิ่งเป็นทางที่เป็นทางแห้งซะส่วนใหญ่ นะครับเราจะเลยเลือกยางที่เป็นยางลาย street นะครับก็คือเน้นทางเรียบอะเน้นทางเรียบทางแห้ง นะครับ ยางลายเต่าเนี่ย ข้อดีนะครับก็คือ มันก็เหมือนรองเท้าที่มีดอกยางเยอะๆนั่นแหละนะครับเวลาที่พื้นเปียกพื้นลื่น นะครับมันก็มีการยึดเกาะที่ค่อนข้างจะดีกว่ารีดน้ำก็ดีกว่านะครับสะบัดน้ำหรือขี้โคลนหรือเม็ดหินอะไรเนี่ยออกจากตัวดอกยางได้ง่ายกว่าเพราะดอกมันใหญ่ มันเป็นยางที่เรียกว่าเป็นยางกึ่งออฟโรด นะครับลายเต่ากึ่งกึ่งออฟโรดแล้วไม่ถึงกับออฟโรดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ก็เกือบเกือบแล้วนะครับวิ่งทางฝุ่นก็ดีนะครับทางแห้งทางดำก็ดีนะครับ แต่ข้อเสียนะครับข้อเสียมันก็คือมันก็เหมือนยางออฟโรดแหละมันดังนะครับ เวลาที่ วิ่งไปสักระยะดอกเริ่มกินไม่เท่ากันดอกมันจะกินไม่เท่ากันนะครับด้านหลังล้อหลังเนี่ยถ้าเปรียบเป็นหัวลูกศรนะครับยาง ทั่วๆไปนะครับมันก็ใส่ลายไปทางเดียวกัน มันจะมียางอยู่ไม่กี่รุ่นนะครับที่จะใส่ยางย้อน นะลายยางมันจะย้อนก็คือข้างหน้ามันจะกลับกลับลายตอนนี้เราขอพูดเป็นยางที่หันลายไปทางเดียวกันก่อนนะ นะครับสมมุติล้อหลังเนี่ย เกิดแรงสปรินนะครับ โหลดก็คือแรงตะกุยนั่นเองจากเครื่องยนต์ดอกมันจะกินตรงตรงหัวก่อนนะครับตรงหัวของลูกศรมันจะค่อยยุบไปก่อนด้านท้ายจะยก นะครับส่วนยางหน้าเนี่ยแรงที่กระทำกับยางหน้านะครับก็จะเกิดจากแรงเบรก ลายที่ถูกกินเนี่ยมันจะกินจากด้านหลังนะครับหัวลูกศรยังอยู่เนี่ยตอนนี้ก็คือยางตัวนี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ย เริ่มเป็นแล้วนะครับคือมันเริ่มเห็นชัดแล้วหัวลูกศรมันปูดขึ้นนะครับท้ายยุบลงนะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะในกล้อง ลองดูกันนะครับ คร่าวๆก็มันก็สังเกตได้ครับหัวลูกศรมันจะเริ่มปูดปูดปูดขึ้นมานะครับ จริงๆยางเนี่ยก็ ถ้าจะใช้ให้หมดเกลี้ยงเลยเนี่ยก็คง ไม่ได้ยังไงก็ต้องเหลือด้านข้างนะครับหรือไม่ก็ ดูหลักๆเนี่ยก็คือมันกินถึงสะพานยางก็พอแล้วนะครับสะพานยางคือตรงร่อง ร่องของดอกยางมันจะมีเม็ดเม็ดปูดๆขึ้นมาครับเขาเรียกว่าสะพานยางถ้าเริ่มถึงสะพานยางอ่ะก็คือเหมือนสัญญาณเตือนแล้วนะครับว่าอ่ะเตรียมเปลี่ยนได้แล้วนะครับคือร่องรีดน้ำจะเริ่มหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นยาง Street นะครับหรือลายอีเกิลนั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ยยางหลังลงประจำการไปเรียบร้อยแล้วเป็นเบอร์แปดสิบเก้าสิบ ส่วนเรื่องลายดอกเนี่ยพอเราเปลี่ยนเป็น street เนี่ยมันก็จะลดเรื่องเสียงไปเยอะๆนะครับเพราะอย่างที่เราเห็น ยางกึ่งออฟโรดเนี่ยดอกใหญ่เวลาวิ่งไม่เหมือนรถออฟโรดอ่ะมันจะดัง ฮึ่งเลยนะครับพอเราเปลี่ยนเป็นยาง street มันจะนุ่มเงียบไป นะครับ อ่ะ ตอนนี้ยาง Goodride หายากนะครับผมก็เลย เอ่อพูดง่ายๆตอนนี้มันเป็น โอ อี เอ็ม แล้วล่ะนะทำให้หลายแบรนด์แบรนด์นี้เป็นเหมือนจะเป็นแบรนด์ที่มาแทนนะรหัสยางรหัสเดียวกันเลยครับแต่ว่าตัวแบรนด์เปลี่ยนไปละ มันชื่อว่า เวทเล็กนะครับถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะครับประมาณนี้ นะครับ แล้วก็รหัสยางก็คือเป็น เอช หกเก้าหก รหัสเดียวกันเลยนะ เอช หกเก้าหก ก็คือเป็นยางลายไฟหรือลายอีเกิลนั่นเองมาเดี๋ยวเรามาดูเนื้อยางด้านใน เพิ่งออกมาไม่นานนะไอแบรนด์เนี้ยนะครับ เหมือนจะมาทำตลาด เข้ามาแทนกู๊ดไลท์เลย ลายยางเหมือนกันเลยครับดอกยางรหัสยางเหมือนกันหมดเลยรุ่นอื่นก็รหัสเดียวกันนะครับ ก็จริงอย่างที่คิดนะครับน่าจะเป็น โอ อี เอ็ม นะครับหรือว่าเป็นแบบ โรงงานมือปืนเปลี่ยนเป็นโรงงานมือปืนแทน โรงงานมือปืนก็เหมือนกับใครจ้างทำก็ทำนะครับเป็นแบรนด์ของนั้นนั้นนั้นไป แต่ตัวชิ้นงานก็อาจจะเหมือนกันเดะเลยก็ได้นะครับหรืออาจจะมีการลดทอนบางอย่างหรือเปลี่ยน โมนะครับใส่จุดตำหนิอะไรสักอย่างให้เพื่อแสดงว่าเป็นแบรนด์ของตัวเองหรือไม่ก็ไม่ให้ทับลิขสิทธิ์กันนะครับไม่ให้ทับสิทธิบัตรกันนั่นเองนะครับแต่ผมดูแล้วเนี่ย ใช่เลย ตัวเดียวกับกูดไลท์ เริ่มมาเป็นเบอร์เจ็ดสิบเก้าสิบก็คือไซส์เดิมโรงงานนั่นเองจริงๆอยากจะใส่เป็นหกสิบเก้าสิบนะเพื่อให้มันพอดีกับขอบกระทะเพราะกระทะเรามันเป็นหนึ่งสี่หนึ่งหกเนาะหน้าหนึ่งสี่หลังหนึ่งหกมันก็จะต้องรัดประมาณยางสองสองห้า สองห้าศูนย์หรือถ้าเป็นเบอร์ทับก็คือหกสิบแล้วหลังก็เป็นเจ็ดสิบมันจะพอดีขอบพอดีแก้มนะครับยางจะแก้มยางจะทำมุมตรงพอดีกับกระทะล้อ นะครับพอเป็นเบอร์เนี้ยมัน oversize มาแล้วนะหนึ่งไซส์นะครับเจ็ดสิบก็ประมาณสองห้าศูนย์แปดสิบก็ประมาณสองเจ็ดห้ามันก็จะแก้มยางมันจะแบบงุ้มๆนิดนึงละมีคนถามว่าใส่ยางใหญ่ได้สุดเท่าไหร่มันก็สุดได้เยอะครับแต่ว่ายางมันจะยิ่งแบบงุ้มงุ้มงุ้มไปเรื่อยนะครับด้านข้างมันจะยิ่งกลมกลมมันก็ไม่ได้ใช้นะแล้วเวลาวิ่งอาจจะแปลกๆนิดนึงเพราะว่ามุมองศายางมันแปลกๆเนาะ เจ็ดสิบเก้าสิบนะครับ ผมดูแล้วเนี่ยใช่เลยอ่ะมันก็คือตัวเดียวกับกูดไลท์ นะครับ เบ้าตัวเดียวกันเลย ลายดอกตำหนิของตัวยางอ่ะแล้วก็รวมถึงรหัสเนี่ยเป็นตัวเดียวกันเลยครับแต่ว่ามีการประทับตาตรงนี้ เป็นแบรนด์ตัวเองนะครับแล้วก็มีจุดหนึ่ง อีกด้านหนึ่งว่านี่อยู่ตรงนี้ตรงนี้จากตัวหนังสือนูนกู๊ดไลท์เนี่ยก็เป็นตัวหนังสือปั๊มลึกเขียนว่าเวทเวทเล็กนะครับเวทเล็กประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ จุดเด่นของกู๊ดไลท์เลยที่ผมบอกก็คือรังผึ้งด้านในของตัวยางนั่นเองนี่ นะครับเป็นแล้ว นะครับไม่รู้จะเห็นไหมเนี่ยกลายเป็นรังผึ้งมาเรียบร้อยแล้วนี่นะครับพอมองเห็นอยู่เนาะ มันจะเห็นลายเป็นตารางตารางนะครับมันเป็นรูปรังผึ้งนะครับด้านใน นี่คือกู๊ดไลท์ แล้วก็เนื้อยางเนี่ยใช่เลยนะครับยางนิ่มยาง soft นะครับ ข้อเสียก็อย่างที่บอกมันหมดเร็วยางหลังเนี่ยลายเต่าผมหมดไปตอนประมาณ หมื่นสองพัน โลเดี๋ยวให้ดูสภาพ อ่ะอย่างเงี้ยคือหมด หมดสำหรับผมนะ สำหรับผมผมผมไม่ใช้ต่อแล้ว นะครับถ้าเราเจอน้ำเนี่ยมีโอกาสลื่นสูง นะครับเพราะว่ามันลงไปเกินสะพานยางแล้วเดี๋ยวหาสะพานยางให้ดูก่อน นี่ ตรงนี้ครับที่เขาเรียกสะพานยาง ไหนวะไปไหนแล้วนี่นี่นี่ เนี่ยมันจะเป็นตุ่มๆเล็กๆอยู่ตามดอกยางนะครับ คือสะพานยางถ้าถึงตัวนี้เมื่อไหร่เนี่ยก็คือเป็นสัญญาณเตือนแล้วว่าเตรียมเปลี่ยน อันนี้คือผมเปลี่ยนทิ้ง นะครับ นี่คือกูดไลท์ นะครับ ข้างในเป็นรังผึ้งเหมือนกัน เห็นนะนี่รังผึ้ง ส่วนตัวใหม่เนี่ยเวทเวทเล็กเนี่ย นี่ครับรังผึ้ง นะ ตัวเดียวกันครับ โอ อี เอ็ม อ่ะลายเต่าเนี่ยประมาณ หมื่นสองพัน จำไม่ได้นะประมาณนั้นแหละ หมื่นสองพัน โลสำหรับยางหลังเนี่ย นะครับส่วนยางหน้าเนี่ย ยางหน้ารู้สึกจะบวกมาประมาณ หกพัน เลยมั้งนี่นะยางหน้าน่าประมาณประมาณ หมื่นเจ็ดหมื่นแปด นะครับ ก็ยังไม่หมดดีนะแต่ว่าด้านท้ายยางมันมันกินสะพานแล้วนะครับเนี่ยอันนี้ยางหลัง มันจะกินหัวลูกศรค่อนข้างเยอะนะครับหัวลูกศรจะกินค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเรามาดูยางหน้าถอดเทียบให้ดูนะครับเราจะเปลี่ยนกัน ยังนิ่มอยู่เลยเนี่ยยังดีอยู่ นะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกมันผมไม่เสี่ยง นะครับไม่เสี่ยง ไปเปลี่ยนยางดีกว่า อันนี้ยางเบอร์นิ้ว ยางเบอร์นิ้วนะ เดี๋ยวลองวัดเล่นๆให้ดู อ่ะผมจะวัดจาก เส้นขอบของ อ่าขอบกระทะนะครับ จากเส้นขอบกระทะขึ้นมาถึงขอบยางนะ ไม่ไม่เอาตรงที่มันลงมาในยางนะเนี่ยมันจะมีเส้นขอบกระทะ ที่เวลาเราเช็คว่ายางขึ้นขอบไม่ขึ้นขอบนะ เราจะไล่เส้นนี้กัน นะครับ จนถึงแก้มยางเนี่ย ตรงนี้ ว่าสูงเท่าไหร่ อันนี้คือยางสองสองห้านะครับสองสองห้า ยางเบอร์นิ้วเนาะยางเบอร์นิ้วสองสองห้าสิบเจ็ด วัดได้ประมาณยี่สิบเก้ามิล มันอาจจะไม่ถูกหลักการเป๊ะนะ อันนี้คือเราวัดแค่คร่าวๆยี่สิบเก้ามิล แล้วก็วัดอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นสองห้าศูนย์ยางนิ้วเหมือนกัน ก็พอๆกันเลยครับ ประมาณยี่สิบเก้ามิล นะครับ แล้วเรามาดูยางเบอร์ทับ ที่เราใช้เทียบกัน อันนี้คือเจ็ดสิบเก้าสิบ เจ็ดสิบเก้าสิบ นะครับ เราก็จะใช้เทียบ เป็นเบอร์สองห้าศูนย์นะ เจ้าดูเนี่ย เรามาดูความสูงแก้มกัน แค่มองแค่แค่นี้ก็รู้ว่ามันแก้มเตี้ยนะครับ เตี้ยกันเยอะเลยแหละ โอ้ยวัดยากว่ามันเตี้ย ตัวนั้นยี่สิบเก้าตัวนี้ได้ ยี่สิบมิล ทางเก้ามิลนะพี่น้อง เออนะครับ ก็ นั่นแหละที่เราเรียกว่ายางแก้มเตี้ยนั่นเองผมไม่ได้เก่งเป๊ะๆนะครับแต่คร่าวๆประมาณนี้อ่ะมิติล้อสวยไหม มีป้ายเหลืองๆ <laughs> นึกถึงยุควิงไอ้นั่นเลยวะวิงพรีเมียมป้ายเหลืองยุคอันเดอร์โบนนะครับยุคยางวีเลเบอร์เกนโกสตาร์ป้ายเหลืองๆเนี้ยอันเดอร์โบน สวยนะใส่แล้วก็ เข้าเขาดีอะ มิติใช้ได้เลย นะครับ ก็มันก็งุ้มนิดนึง ถ้าเรามองจากด้านข้างยางดีๆเห็นไหมว่าขอบเนี่ยมันจะเฉียงเข้าไปหากระทะนิดนึงก็คือมัน oversize มาหนึ่งไซส์นี่เองแต่ถ้าเป็นยางหกสิบร้อย ขอบมันจะตั้ง กับกระทะพอดีนะครับ อันนี้แล้วแต่ไม่ต้องซีเรียสมากมันแค่นิดเดียวนะครับถ้าเราไม่ได้เอายางไปนอนโค้งอะไรก็คือไม่มีผลอะไรหรอก นะครับแต่ถ้านอนโค้งอาจจะอาจจะรู้รู้สึกได้ถ้าใส่ยางกลมมากๆนะครับยางกลมมากคือมัน oversize สูงๆอ่ะอาจจะรู้สึกได้ นะครับ มาก่อนจะใส่เราเช็คลมยางนิดนึง ก็เอ่อตัวเช็คลมยางอ่ะก็แล้วแต่งบมีงบแพงก็ซื้อแพงมีงบถูกก็ซื้อถูกคือ เราไม่ใช่รถแข่งที่ใช้แบบเป๊ะอะไรมากนะครับมันคลาดเคลื่อนกันไปสักสองปอนด์สามปอนด์เงี้ยนะครับต่างไหมก็ต่างนะแต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับต่างมากนะครับถ้าเป็นสัก แปดปอนด์สิบปอนด์โอ้โหอย่างนั้นนะรู้สึกต่างชัดเลยครับเออ อันนี้ผมจะใช้ตัวนี้ตัวนี้ผมซื้อมาร้อยกว่าบาทมั้ง นะครับซ่อมไปหลายรอบแล้วเปลี่ยนโอลิง มันมีโอลิงข้างในนะครับ อ่าตอนนี้อยู่ประมาณสามสิบ สอง สามสิบสองปอนด์ ผมจะใช้ล้อหน้าอยู่ประมาณยี่สิบแปดปอนด์ถึงสามสิบปอนด์แล้วแต่อันนี้แล้วแต่คนชอบไม่ตายตัวนะครับรถวินบางคันอัดล้อหน้ากันสี่สิบนะล้อหลังอัดกันหกสิบนะอย่างกับรถสิบล้อนะอัดล้อหลังกัน แต่ถ้าตามสเปคแล้วเนี่ย ของฟินเนี่ยใต้เบาะเขาจะเขียนว่ายี่สิบเก้า สามสิบสาม ในการโหลดหนึ่งคนนะครับถ้าสองคนจะเป็นยี่สิบเก้า สี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเก้า สี่สิบเอ็ด แล้วถามว่าผมเติมตามที่เขาบอกรู้สึกโอเคไหมผมนั่งสี่คนลูกสาวคนเล็กนั่งหน้า คนโตนั่งต่อผมนะครับแล้วก็ภรรยา ผมว่า อ่ายี่สิบเก้า สี่สิบเอ็ดโอเคนะโอเคไม่ไม่เด้งไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่ย้วยเกินไปแต่ถ้าเป็น โหลดสำหรับคนเดียวที่เป็นสามสามอ่ะแล้วนั่งกันเต็มลำเนี่ยรู้สึกครับมันรู้สึกเหมือนยางมันแบน นะเวลาขับมันจะแบบดิ้นๆนะรู้สึกเลย นะครับเหมือนเวลาลมอ่อนเราขับคนเดียวแล้วลมอ่อนๆจะรู้สึกได้ นะถ้าเติมตามเขาบอกผมว่าโอเคแล้ว ใคร จะเติมเยอะกว่านี้ก็ได้แต่ผมแนะนำ ไม่เกินห้าสิบอะโอเคแล้วเกินห้าสิบไปก็มันจะโอเวอร์มากมันจะแบบดึงๆอะแต่ถ้าใครชอบ feel แข็งๆอะอันนี้แล้วแต่มันก็คือเรื่องของช่วงล่างนะครับเหมือนกับเรื่องงานปรับ preload โช้ค compression rebound นะมันไม่มีสูตรตายตัวเลยพวกนี้แล้วปียางใหม่กริบเลย ได้ยางมาสัปดาห์ที่ยี่สิบเก้าของปีสองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ยี่สิบเก้าก็ค่อนๆมาท้ายปีนะ กลางปีมันจะเป็นยี่สิบหกเนาะสัปดาห์ยี่สิบหกกลางปีก็อันนี้ไม่สามสัปดาห์น่าจะประมาณ ช่วง ปลายมิถุนายนนะครับปลายปลายมิถุนายนนะเส้นนี้ ใหม่ถือว่าใหม่เลยครับ อ่ะเรื่องยางเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับลองจัดทรงดูนะครับอันนี้เป็น ท่อโมวิกเนาะลองใส่ดูอีกทีนึงก็เข้าทรงกันดีนะครับ แล้วก็มาดูยางใกล้ๆกันดีกว่า รอโปรเจคเตอร์เสร็จแล้วตั้งเสร็จเรียบร้อย modify นิดหน่อยนะครับ ใช้งานได้ดีแล้ว ยางหน้านะครับก็ เข้าทรงดีครับสวยใช้ได้เลยแจ๋วเลย เราเลยนิดหน่อยเดี๋ยวล้างกันใหม่ ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าตัว เวทเล็ก ลายไฟหรือลายอีเกิลนะครับ โอ อี เอ็ม แน่นอน น่าจะพ่อแม่เดียวกับกูดไลท์นะครับ อันนี้ก็ไปเปิดหน้ายางมาเรียบร้อยแล้ว ใช้ได้เลยนึบ